อันนี้ไก่สุดสงวนนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ ดูลายมันนะคะ ลายเขาสวยมากเลย ถ้ายิ่งได้แดดตอนเช้าเนี่ยเขาจะกัดสีเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ ไก่สุดสงวนนะคะอันนี้นะ ค่ะ อันนี้ เป็นม่านนางพิมพ์ ม่านนางพิมพ์นะคะสวยมากๆเลย ใครที่ใจรักนะคะใจรักเราก็สะสมไว้ อันนี้ไก่ตัวงามนะคะเพื่อนๆดูนะสีสวยนะคะ สวยมากเลยบอนแต่ละสีนะคะสวยทั้งนั้นเลยนะคะ เขาจะมีความสวยงามในตัวนะเพื่อนๆสีเขียวก็สวยนะคะ เยอะมากเลยนะคะเยอะมาก บอนสีต่างๆสีไหนก็สวยนะคะ สีไหนก็สวยนะสิ่งสำคัญต้องได้แดดนะคะ ให้ได้แดดถ้ายิ่งได้แดดเขาจะกัดสีนะคะ อันนี้ กวนอิม กวนอิมสีขาวนะคะ กวนอิมกวนอูนะคะเพื่อนๆดูนะ อ้าวมาดูนี่อีกตัวนึงเขาเรียกอีเหนานะคะดูนะคะเพื่อนๆ อีเหนานี่ใบจะออกสีเขียวนะคะแล้วก็จะมีลาย สีขาวนะคะเขาเรียกอีเหนา สวยนะคะสวยมากๆเลยเขาจะมีลายของเขา อีเหนา นะคะ ก็เรียกอีเหนานะคะ สวยมากๆเลย อีเหนาสวยงามนะคะต้องได้แดด เขาชอบแดดตอนเช้าๆนะคะ อย่างน้อยให้ได้แดดประมาณ 50% นะคะ ถ้าไม่ได้แดดแล้วเขาจะยืดนะคะยืดแล้วก็หักนะ ก้านจะยาวมากเลย อันนี้อีเหนานะคะ สวยนะคะ สวยมากเลย ค่ะนี่ไกเซอร์นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆไกเซอร์ ไกเซอร์นะคะ เห็นไหมต้องได้แดดนะคะ ชอบแดดแบบนี้เลย สีจะสวยนะคะ สีสวยทุกสีเลย ไกเซอร์ ไกเซอร์อะไรกันนี้ ไก่พระราชา ไก่พระราชาสีนี้นะคะ เพื่อนๆนะ ไก่พระราชานะคะ อันนี้ไกเซอร์ ไก่พระราชา มานี้ อันนี้อีเหนานะคะ อีเหนานี่แล้วแต่แดดนะคะ ถ้าแดดมาก แดดน้อยสีก็จะเปลี่ยนไปตามอากาศ ตามแสงแดด อันนี้ที่ร่มก็จะเขียวหน่อย อันนี้ไกเซอร์ ไกเซอร์ ไกเซอร์อย่างสวยเลยนะคะ ทุกสีสวยหมดนะคะ ไกเซอร์ อันนี้อีเหนา ทุกสีสวยหมดนะคะเพื่อนๆ ใครพี่ที่เป็นนักสะสมก็ดูไว้นะคะ เป็นนักสะสมดูไว้
นี่วันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ล้างแผลเลย
ก็จะชอบแดดแบบนี้เลยนะคะ ต้องเอามารับแสงแดด ต้องเอามารับแสงแดดนะคะ
นี่จะเล่าให้ฟังที่หัวที่ตีนี่เนี่ยแม่มันเป็นเฮงอะไรนั่น โน่นน้องสาวตัวครับข้างล่าง กินบอกได้บอกหัวที่ตีนี่ ต้องเอาไอ้เล็กออกมาที่ ต้องไปโรงพยาบาล
ไกเซอร์ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เพื่อนๆลองดูนะ เจ้ากรุงไกเซอร์จะเป็นแบบนี้นะคะ อีเหนา อีเหนานะคะ ดูกระถางนี่นะ เพื่อนๆดูนะ โอ้กำลังแตกเลย ต้นแม่กำลังแตกเลยนะคะ
นั่นแหละไอ้พวกไปเที่ยวมาไปเนี่ยที่คนในบ้าน